ค่ะขอกล่าวสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้เซียนขอนแก่นนะคะ เข้า 3 ตัวเลยนะคะ ให้มา 893 863 เลข 3 ตัวเม็ดเดียวนะคะ แตกตรงๆเลยนะคะ ไม่ได้กลับเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะป่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูหลักฐานเก่านะคะเผื่อใครมีโชคมีลาภอยากร่วมบุญกับคุณพ่อนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นหลักฐานเก่านะคะท่านผู้ชมหรือว่าย้อนดูคลิปเก่าๆก็ได้นะคะ เป็นอันนี้เป็น 863 ตรงๆเลยนะคะ ไม่ได้กลับเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเบอร์โทรนะคะเผื่อที่เผื่อใครมีโชคมีลาภกับคุณพ่อนะคะป่าเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของคุณพ่อเซียนขอนแก่นกันเลยนะคะ
จ้าอ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับลูกทั้งสองครับ
โอ้ยถูกตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แปดแปดหกสาม
บ่ได้กลับเล
อ่า
เออไม่ได้กลับเลยนะครับพ่อถูกกันเยอะไหมครับพ่อแปดหกสาม
ยเนาะค่ะ
ได้เยอะอยู่ลูกได้เยอะอยู่
โอ้เห็นเมื่อกี้คุณพ่อว่าถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับพ่อ
เอาถูกกันเอ่อเฉพาะในในในไอ้ที่อยู่ทางใต้นะถูกถูกประมาณห้าสิบคน
โอ้ครับครับพ่อ
ถูกตรงๆให้นะลูกที่ที่เขาเขาเขาโทรบอกอะเพราะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ครับครับพ่อ
ห้าสิบสายห้าสิบสายโทรมา
โอ้โทรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
อืมค่ะ
ห้าสิบสายแล้ว
โอ
เอ้าก็ชาร์จแบตไปเต็มเต็มๆมันหมดอ่ะ
้ครับ ครับครับพ่อ
พอปิดเสียงไว้อะเนาะพอปิดเสียงไว้เพราะว่าอะไรดูก็โอ้ทำไมเข้าเยอะ
อืมครับ อืมครับครับพ่อโอ้ยก็อันของพ่อนี่ก็ลงไว้ตั้งแต่ช่วงต่องวดเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม ค่ะ
จ้า
ครับเพื่ออันเผื่อ FC ท่านไหนที่ว่าไม่เห็นคลิปของพ่อนี่ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะพ่อเนาะถูกถูกสามตัวตรงๆเลยนะพ่อพ่อให้มาแปดเก้าสามแปดหกสามนะพ่อเนาะ
ครับลูกครับ อ่า ใช่ลูกใช่
ครับครับ
แล้วเลขไม่เยอะด้วยเนาะค่ะ งวดที่ผ่านงวดเมื่อ
อืมใช่
อ่ามันมันมันจะได้แบบนั้นแหละลูกทุกงวด
กี้นะคะ
มัน
ครับ
ค่ะ
แบบแบบมันมันมันผิดปกติมา มันเดินดีมาเหลือมาสามงวดนี่แหละ
โอ้ครับครับพ่อ
งวดที่แล้วงวดที่แล้วมันพอให้หกหาหนึ่งมันออกหกหนึ่ง
ครับอืมแสดงว่าโอ้ของพ่อนี่เดินดีมาหลายงวดแล้วใช่ไหมครับพ่อ
แม่นลูกแม่นตั้งแต่ตั้งแต่นิ้วเอ่อบ่บ่อ่านไล่พ่อตอนนี้พ่อให้แปดเก้าสามไปอะเนาะ
โอ
อื้
ครับครับ
มค่ะ
อ่ามันจะออกแปดสามอีสามแปดนะ
พ่อ อืมครับครับพ่อ
เออครับวันนั้นก็ก็ได้พอสมควรอยู่
อืมครับครับพ่ออืมทีนี้
มีมีงวดนี่แหละได้เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยเนาะพ่อพ่อถูกอะไรบ้างครับพ่อเนี่ยลอตเตอรี่ก็ถูกใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
พ่อพ่อได้ลอตเตอรี่ไปสี่ใบ เลขท้ายสามเก้าสามสามเก้า
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ได้ได้ไอ้ เอ่อเลขพิเศษน่ะร้อยร้อยคนร้อยมั้ง
โอ้ครับครับพ่อ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เลขพิเศษโอ้
ครับโทรโทรสั่งเอานะแต่เขาไล่มาบอกแล้วว่าได้อยู่เด้อ
โอ้ครับครับแล้วแล้วคนแถวบ้านนี้เขาถูกกันเยอะไหมพ่อเขาได้มีใครมาบอกยังครับ
พ่อให้แต่สองตัวพ่อให้เก้าสามกับหกสามให้ไปแผงเอาเด้อบอก
อ๋
ไม่ต้องกลับ
อืม
อ
ด้วย
อ๋อคุณพ่อให้คนแถวนั้นแค่สองตัว
ใช่ลูกใช่
แต่แต่ว่าที่ลงช่องนี้ได้สามตัวเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่
อืมครับไม่รู้ว่ามี FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อหรือเปล่าเนาะอืมเผื่อเผื่อได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อก็อย่าลืมคุณพ่อนะค่าสมุดปากกาสินน้ำใจให้กับคุณพ่อเนาะงวดนี้
อ่า ครับผมครับ
ครับอืม
อ่าอีกสักสองวันสามวันลูกเดี๋ยวพ่อก็จะส่งให้เป็นจะทำให้เป็นสองคลิปคลิปแรกก็จะให้แนวแนวๆไปก่อน
ครับครับพ่อ
ค่ะ
อ่าพอให้พ่อมั่นใจแล้วประมาณวันที่สิบวันที่สิบนี้มันจะจะเอ้ยมันมันหวยออกวันที่สองเนาะสองมกราเนาะ
ครับ
งั้นก็ลูก
ครับครับสองมกราครับพ่อ
สองมกราโอเคครับ มันมันได้แท้ละแต่มันให้ไอ้ช่วงนี้ วันนี้ยังบ่มีเลขให้นะลูก
ครับครับพ่ออืมครับก็คือ
ค่ะ
โทรมาถามมือเสือเอ๊ะพอพอเบิ่งเอ๊ะเบิ่งนิ้วได้ลงช่องให้พ่อบ่เนาะ
ครับครับลงลงอยู่ครับพ่อครับอืม
ลงแต่ช่วงต่องวดเนาะค่ะเนาะ
เออลงแต่ช่วงต่องวดเนาะนะครับ
อ่า
ก็คือมีมีตัวอย่างให้ดูอยู่เนาะนะครับก็คือเราได้ตามแค่รอบเดียวก็เสียดายนะพ่อเนาะ
ครับ ครับลูก
ก็คือท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็คิดว่างวดนี้นั่นก็จะมีให้อีกเหมือนเดิมใช่ไหมครับพ่อ
ค่ะ
มีลูกมีมีไม่
อืม
ถึงถึงถึงเอ่อถึงพ่อไม่โทรไปหานี่พ่อก็จะไลน์ไปให้นะลูก
โอ
อ๋อ้ค่ะ
ครับครับผม
เออแต่ทีนี้ต้องโทรแล้วพ่อนิวไม่ชอบไม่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 ได้ดูไลน์พ่อ
อืมครับพ่อ
ค่ะนั่นเทื่อมันก็บ่เด้ง
เออต้องโทรหาดีกว่านะเพราะ
อืม ครับ
ค่ะ
บางทีอาจจะไม่ว่างงานก็ได้
ครับพ่อ
ค่ะพ่อ
ครับครับ
แล้วสูตรคำนวณนี่คำนวณนานไหมคะพ่อของพ่อมันยากไหมคะ
จ้า มันมันไม่ยากหรอกลูกเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยเพียงตั้งบางบางวันถ้าพ่อทำจริงๆมันตั้งแต่กลางคืนบางทีถึงตีสามตีสี่ก็มีเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็จะให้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 เลขออกมาน้อยชุดที่สุด
อืม ครับพ่อ
อืม
อืม
ก็ถือว่าคำใช้เวลาคำนวณอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
ใช่ลูกใช่มันก็ถ้า
ค่ะ
อืม
บางเทื่อมันเฮาบ่แน่ใจบางเทื่อเฮาอาจจะบวกผิดจังซี่ก็ได้
ครับครับพ่อ
บวกผิดแล้วมันหลายสูตรแม่นบ่บางทีมันงงก็ต้องก็ต้องใส่เสื้อใส่เสื้อว่าสูตรนี้ชื่อนี้เด้อชื่อนี้เด้อ
ครับ
ยี่สิบยี่สิบสูตรก็คือยี่สิบชื่อ
โอ้ยี่สิบสูตรใช่ไหมคะ
อืมครับ
แม่นลูกแม่นมันจะได้เลขชนกัน
ค่ะ
ทุกสูตรอ่า มันกับเลขแปดที่จริงเขาจะบอกว่าจะให้ร้อยแปดกับหก อ่า
อืมครับครับพ่อ
แบบนี้เอ๊ะมันเก่านี่มันคือกวนใจพ่อแท้พ่อก็เลยให้ว่าแปดเก้าสาม
ครับ
ค่ะ
ระวังหกเก้าจะเป็นหก
อืมครับครับพ่อ
อ่าครับ ก็ให้ซ้ำนั่นนะลูกให้มีมีมีเลขอยู่สองหางมันเบ้าเบ้าหลายก็เบ้าก็คุยเนาะ
ครับ อืม ครับครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเอาติดตามต่อต่อไป
พ่อ ครับก็คือคุณพ่อให้เลขมาแค่สามหางนะครับผมเนาะ
ครับ ใช่ลูกใช่
ครับครับก็คือแปดแปดเก้าสามแปดหกสามนี่คือว่ามันอยู่ในล็อกของคุณพ่อเลยใช่ไหมครับ
วงเป้เลยลูกตามตามตามหลักเลยเพราะวางหลักร้อย้ก็คือแปด
โอ ครับ
อ่าสามหน่วย
อืมครับครับโอ้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าตรงตรงในล็อกอย่างนี้อย่างนี้นี่คือออกตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
อ่า เก้า ใช่ลูกมันบางทีหลักหลักหลักของพ่อนี่บางถ้ามันมามาหลักร้อย เที่ยวหนึ่งเที่ยวที่สองมันต้องมาอีกหลักร้อยเพราะประจำมา
ครับ
มันจะไม่ผิดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพียงแต่ว่ามันเลขมันจะสลับกันอะไรกันอย่างเงี้ยเพราะมันเอาเอาเลขที่พ่อชอบ มันก็เลยไม่ตรง
ครับ
ที่ผ่านมา มันมันไม่เอาตามสูตร
อืม ครับพ่อ
แต่เอาเอาแบบความรู้สึกตัวเองอะเป็นหลัก
อืมครับครับพ่อ
อ่ามันก็เลยผิด
อืมครับ
ทีนี้ก็พ่อไม่ฝืนสูตรไงพ่อจะเอาเอาเอาจำนวนที่มันชนกันเยอะๆมาเป็นหลัก
ครับ ครับครับพ่อ
อ่า
แล้วงวดนี้เนี่ยมันมันถูกงวดที่เท่าไหร่แล้วครับพ่อในสูตรของพ่อเนี่ยครับ
เออเออเอาสองตัวนะลูกสองตัวงวดนี้วิ่งงวดที่เจ็ด
อ๋อ
สามตัวถือว่าจะสามงวด
อ๋อครับครับพ่อ
งวดที่เจ็ด งวดที่แปดนะมันผิด ผิดคือมันออกหกหนึ่งก็ให้ห้าหนึ่ง
อ๋อครับครับพ่อ
อ่า
อืมเจ็ดเจ็ดงวดงวดที่
บางทีออกออกล่างนี้ออกล่างมาบ่อยที่สุดออกออกบนรู้สึกว่าจะออกหกสอง
ครับครับ
ค่ะ
หกหกสอง
พ่อ อืมครับ
อ่าจำได้ว่าหกสอง
ครับครับพ่ออืมแสดงว่าเจ็ดงวดซ้อนนี่ก็ถือว่าโอ้ถือว่าแม่นมากเลยนะครับพ่อ
อืมค่ะ
ใช่ลูกใช่ตอนแรกว่าเอ๊ะท่านท่านนิวอ่านอ่านไลน์พ่องวดที่มันออกสามแปดนั่นนะ
ครับ
พ่อตั้งใจว่าจะให้สามแปดตัวเดียว
อืมครับครับพ่อ
อ่าทีนี้เอ๊ะนิวไม่โทรมาพ่อวันตอนนั้นพ่อก็ยุ่งกับเกี่ยวข้าวเนาะ
ครับพ่อช่วงนั้นยุ่งยุ่งเลยนะพ่อ
ค่ะ
อ่าอ่า
เนาะ อืมครับ
ทีนี้ว่างแล้วทีนี้
พ่อ ครับครับพ่อ
จะจะตั้งใจจะตั้งใจให้
ครับครับพ่อ
อ่า
อืมครับทีนี้ FC ท่านไหนเนาะ
พอดูแต่ของยายสายเอ้ยพอดูพอดูแต่ของยายสายยายเด็กยายมีอายุหน่อยอะเนาะ
ครับครับพ่อ
ที่หนูไปที่หนูไปสัมภาษณ์เนี่ยโอ้แต่พูดดีเนาะยายคนนี้เนาะ
ค่ะ
ครับแก
จะอยู่กับใครอะลูกกันเนี่ย
อยู่กับลูกสาวครับ
เออ
ครับ
เลขตรงกันกับคุณพ่อด้วยนะเก้าสาม
โอ้ยอายุยืน
ๆเออ
หกสาม
ๆ ครับผม
โอ้นะลูกเออเนาะ
ค่ะ
อืม ครับ
อ่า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 
อืม ก็คือเดี๋ยว
ครับเอางวดต่อไปพ่อจะตั้งใจให้
ครับ
พยายามเอาให้หน่อยๆชุด
ครับครับพ่อ
ค่ะ
อืม ก็คืองวดนี้นี่น้อย น้อยเป็นพิเศษเลยเนาะน้อยมากเลยนะครับ
น้อย ค่ะ
อืม
พ่อ
เพราะว่าสามตัวเม็ดเดียว
แล้วอาจารย์อะไรอีกคนนะลูกของอาจารย์อะไรนะที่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 แกให้ทำสูตรอ่ะ ที่ใส่แว่นอ่ะคนผู้ชาย
อ๋อ ของคุณพ่อหรือเปล่าครับ
อาจารย์อะไรนะ
ครับ ครับพ่อ แกอยู
อ่า
่
ชื่ออะไรจำจำไม่ได้แล้ว
อยู่อยู่ประโคนชัยหรือเปล่าครับพ่อ
เอาที่สวมแว่นผอมๆมาลูกพูดจาดีๆอ่ะ
อืมครับ ครับ ๆ แกพูดดีอยู่ครับผมพ่อ
อ่าอ่า
ครับ
ไอ้จำชื่อไม่ได้
ครับๆ
ค่ะ
อืม แต่ว่าคุณพ่อก็ใช้เวลาคำนวณสักพักใช่ไหมครับพ่อ
อ่า ครับลูกครับ
อืม ก็คือที่
ก็ อย่างน้อยๆก็ถ้าจะเอาต่องวดมันก็คนดูดูดูเร็วแล้วจะลืมอ่ะเนาะลูก
ครับครับพ่อ
ค่ะ
ต่องวด
อืม
ก็พอกลัวคนจะไม่กดดูแล้วไม่ไม่เอาไปเล่นได้เวลา
ครับๆอืม
ค่ะ
ก็อีกสักประมาณ 1-2 วัน
เออ
อย่างงี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ลูกได้ก็จะทำให้แบบแรกๆก็จะวางเลขให้ก่อน
ครับ
แล้วก็จะคำนวณไปเรื่อยๆว่าให้มันเหลือน้อยชุดค่อยเอาตัวนั้นไปเล่น
ครับ
ค่ะ
อืม ครับ ครับพ่อครับ
อ่า
ก่อนมันมีสิบสูตรสูตรเลยเนาะค่ะพ่อ
จะทำให้สองคลิป
อืม
แม่นลูกแม่น
มันต้องใช้เวลาเนาะค่ะ
อืม
คุณพ่อก็
โอ้ยพ่อยิ่งพวกพ่อฝันดีเลยนะลูกพ่อ
ครับ
อ๋อ
ฝันว่าพ่อจับป่ามาเลี้ยงกัน มันมันเป็นป่าท่องมัดเลยงวดงวดที่มันออกอันนี้ออกจริงว่าออกเพิ่งออกนี่นะ
ค่ะ
ครับ
เอ่ออะไรว่าเอ๊ะพอให้นิ้วไปคือที่พ่อบ่ให้บ่บ่เอาเอ่อบ่โทรหานิ้วอีกครั้งคือการคนเล่นแล้วสับสน
ครับ
ถ้าแม่นพ่อแบบโทรไปก็ก็ให้ชุดเดิมนี่แหละบ่บ่ได้ให้บ่ได้ให้ตัวอื่น
อืมครับ
ค่ะ
ๆ แต่ถ้าสมมุติพ่อโทรมาก็จะได้ย้ำให้กับ FC FC เขาจะได้เห็นเนาะ แอดมินก็วุ่น
ค่ะ
ครับลูกครับ
ด้วยเหมือนกัน ครับ อืม ก็คือคุณพ่อฝันเกี่ยวกับจับปลาใช่ไหมครับพ่อ ในความฝัน?
ใช่ลูกเพราะฉันฝันว่าได้จับปลาจับปลาทอง
ครับ
ปลาทองพอจับเอามาเรียงกันซ้อนซ้อนซ้อนกันเยอะความดีที่มันเยอะแล้วมันก็ตัวใหญ่มันแบบเป็นปลาทองอะเนาะเป็นคล้ายปลาปลาทองอ่าพอเอามาวางซ้อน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 ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
เยอะจริงๆแบบเนี้ย
อื
อืม
ม ครับๆ
ฝันดี
เออ ฝันดีเนาะพ่อเนาะ
ฝันดีลูกฝัน
อืม
อ่าพ่อก็เอ๊ะพ่อก็ยังคิดอยู่เอ๊ะนิวได้ลงได้เอาหวยพ่อลงช่องไหมเนาะพ่อยังคิดอยู่พ่อเปิดหาไม่เจอ
อ๋ออ๋อ คุณพ่อหาไม่เจอเลยใช่ไหมครับ
ใช่ลูกใช่
ครับครับ อืม แต่ว่าเสียงคุณพ่อนี่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ถ้า FC ฟังนี้ก็จะจำได้เลยนะครับพ่อ ครับ ๆ แล้วก็มีเสียงไก่ด้วยเนาะของคุณพ่อนะครับ
เออเดี๋ยวแก๊งใบไร้กำลังจะเริ่มมา
ครับ ครับพ่อ ถึงเวลา อืม กินข้าวแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่
อืม ครับ ครับเอาเรา
อืมมาแล้ว
เอา เรานัด นัดวันเลยได้ไหมครับพ่อว่า เราจะปล่อยต่องวดให้กับท่านผู้ชมเป็นวันไหนดีครับพ่อ
เอ อวันนี้วันที่
สิบหก
หกค่ะ
เอาวันที่ยี่สิบลูก
อืมครับ
ได้ไหมสิบหก
ได้ค่ะ
เอาเอาสัก
เก้ายี่สิบ
ยี่สิบ
สิบหก
สี่วัน
สิบเก้าครับ
เจ็ดสิบแปดอ่ะสิบแปดก็ได้ลูกสิบแปดก็ได้
ครับครับสิบแปดก็ได้เนอะพ่อเนาะ
ค่ะ
อ่าทำเป็นสองคลิปเอา
ครับครับพ่อทำเป็นสองคลิปก็ทำ
ค่ะพ่อ
อ่า
คลิปหนึ่งแล้วก็คลิปย้ำ
ไปสรุปอีกคลิปหนึ่ง
อีก
ค่ะ
ไปย้ำอีกคลิปหนึ่ง
ครับครับพ่อ ครับครับพ่อ
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อ
อืม
แม่ลูกแม่
ค่ะ
ครับก็คือการการที่ว่าเราออกช่องบ่อยนี่มันก็ทำให้ท่านผู้ชมเห็นแนวทางเยอะเหมือนกันครับพ่อครับ
ครับลูกครับ
ถ้าถ้าไม่ได้ออกก็ FC ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ประกอบกับลงไปเมื่อ
ก็ยังตามหาไม่เจอเลย
ครับครับประกอบลงไปเมื่อกี้ก็ FC ไม่ค่อยดูด้วยพ่อ
ค่ะ
อ่า
ครับก็เสียดายเนาะที่คนไม่เห็นแต่ว่าก็ถูกสามตัวจริงๆคน
อ่า
อืม
ก็ดูแต่ว่าไม่ถึงหลักหมื่นเนาะ
ค่ะ
อืมเสียดายมากเลย
แล้ว
อ่า
สูตรนี้คุณพ่อใช้มานานหรือยังคะ
เออพ่อพ่อเฮ็ดมาตั้งแต่พ่ออายุ อายุยี่สิบสามปี ตอนนี้พ่ออายุ
อืม
อืม
ห้าสิบแปดอ่ากี่ปีแล้วล่ะ
อ๋อ
ประมาณ
ตั้งแต่พ่อเรียนอยู่ตั้งแต่พ่อเรียนอยู่เอ่อล่ามปีสองปีสองหรือปี
ครับ
อ๋อค่ะ
สามไม่สิจบแล้วล่ะใกล้ๆจะจบใกล้ๆจะจบล่ามปีนั้นเอ๊ะพ่อก็เอ๊ะบ่มีแนวเฮ็ดนะบางๆเรียนเรียนอย่างเดียวเด้อ
อ๋อ ครับพ่อ
แต่เลยบ่มีแนวบ่เอาเอาหวยมาคิดเบิ่งนำดีกว่าอ่านหนังสือนำแน่จังซี่นะสลับกัน
ค่ะ
อ๋อครับ
พ่อก็เล่นจังซั่นล่ะมาตลอด แต่บ่แม่นว่าจะมีเท่าใดทุ่มเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเล่นแบบเฮามีเล่นแบบมีสติจังซี่นะ
พ่อ
โอ้ยี่สิบสามสิบปีมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม โอ้
ใช่ลูกแม่นตั้งแต่พ่ออายุ23
อืม ครับมีมีชื่อ
ค่ะ
เริ่ม
สูตรไหมครับพ่อ
เริ่มไปมีเงินเดือนนิดๆหน่อยๆอะนะไปหางานที่ได้แล้วก็บ่ได้ขอทางบ้านจังซี่แหม
ครับ ครับพ่อ
อืมแล้วก็ถูกเลขนำแน่แม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นลูกอะตอนพ่อสิพ่ออยู่ปีสามอะพ่อบ่ได้เอาเงินทางบ้านเสียค่าหน่วยกิตเลย
โดน อ๋อค่ะ
อืมครับพ่อ
อืมพ่อหาเองเลยนะ
อืมครับครับอืมคุณชื่อสูตรคุณพ่อมีคุณพ่อได้ตั้งชื่อให้กับสูตรที่คุณพ่อใช้ไหมครับ
เอาพ่อเอาร่วมสูตรลูก
รวมสูตร
ร่วมสูตรพ่อเป็นคนแบบพ่อเป็นคนนอนหน่อยนึงนอนหน่อยนึงก็ใส่เวลาเอาเอาเอาบางทีบ่อ่านหนังสือดอกพ่อจะเฮ็ดอย่างอื่น แต่จะเน้น เน้นไปทั้งเลขก็คิดเลขก็นะมันสิเป็นแบบนี้แบบนี้บ่
ค่ะ
บางทีมันจะผิดบางทีมันก็ผิดเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถูกแน่ผิดแน่แต่ก็ถูกหลายก็ผิด
อืมครับ ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าก็เฮ็ดมาเรื่อยๆแม่นบ่ค่ะพ่อคันช่วงใดมันบ่เข้า
อ่า คือพ่อบ่ทิ้งอะลูก
ค่ะ
พ่อบ่ทิ้งแต่มันมันหลุดไปมันจะหลุดหลุดแล้วมันบ่ซ้ำแบบ มันจะเข้าอยู่เลยคือของเก่าอะนะ
ครับ อ๋อถ้าถ้าเกิดมันเข้าอย่างนี้คือว่ามันเข้ารัวๆเลยใช่ไหมครับพ่อ
พ่อก็เก็บพ่อ แม่ลูกเนี่ย
อ๋อ
ถ้าผิดก็คือผิดทางเดียวแล้วก็งวดติดต่อมากอะเอาทุ่มเลยเลยเอาเอาเอาสูตรที่มันผิดกันบางทีมันผิดสามสูตรเขาอย่าทิ้งตัวนั้น
ครับ
เอาเอาตัวนั้นมาเอาตัวนั้นมาเล่นเลย
อ๋อก็คือเอางวดที่มันบ่ถูกน่ะมาเล่นเลยแม่นบ่คะพ่อ
แม่ลูกบ่มีผิดเลย
อื
อืม
มครับครับอ๋อโอเคเนาะยังไงก็เดี๋ยวฝากท่านผู้ชมติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะยังไงเดี๋ยวแอดมินจะ
ค่ะ
ครับ
ตามแนวทางให้นะครับ
ค่ะ
ครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับลูกครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ดีครับลูก
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมให้กดรอพิมพ์รอเข้ามาใต้คอมเมนต์นะคะว่ารอนะคะวันที่ 18 นะคะ ต่องวดทันทีนะคะ เพราะว่าสูตรของคุณพ่อมี 20 กว่าสูตรนะคะท่านผู้ชมก็ใช้เวลาเยอะคำนวณก็น่าจะเป็นทั้งคืนนะคะท่านผู้ชมเนาะก็คุณพ่อนัดเป็นวันที่ 18ธันวานะคะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมกดรอแล้วก็กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามทางช่องไว้นะคะ เวลาเราลงคลิปคุณพ่อนะคะ ก็จะได้เด้งขึ้นมาทันทีเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเพื่อก็จะไม่พลาดแนวทางดีๆ ของคุณพ่อพรขอนแก่นนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครมีโชคมีลาภก็อยากร่วมบุญกับคุณพ่อก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะคะค่าสมุดปากกาเนาะสูตรของคุณพ่อก็ถือว่าแม่นนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเบอร์โทรนะคะเผื่อใครมีโชคมีลาภอยากร่วมบุญกับเซียนขอนแก่นนะคะ ก็โทรมาได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นหลักฐานเก่านะคะ863นะคะท่านผู้ชม เป็นแนวทางไม่เยอะนะคะ งวดที่แล้วที่คุณพ่อให้มานะคะ แต่ว่าคนดูค่อนข้างน้อยนะคะ เป็นให้มาตั้งแต่ช่วงต่องวดนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ